Good morning everyone. How are you today?
I'm okay, thank you. How are you?
I'm very well, thank you. เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ เรามาดูว่ามันจะเป็นเพลงอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบพร้อมๆกัน แต่ครูจะเปิดรอบแรกให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ ฟังก่อนนะคะหนึ่งเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาร้อง แล้วก็ทำท่าประกอบนะคะ
Let's sing faster. Let's sing even faster.
เพลงมันจะยิ่งเร็วขึ้นนะคะ เราจะดูว่าเราสามารถที่จะสัมผัสตรงที่อวัยวะได้บ้างไหม
Let's sing even faster.
โอเค อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาร้องเพลงและประกอบท่าทางพร้อมๆกันนะคะ โอเค everyone stand up นั่งเก้าอี้ดีๆนะคะ โอเคนะคะ Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Yes, yes. Are you ready?
Yes. Yes.
Okay. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. ร้องเพลงด้วยค่ะ Shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
Let's sing faster.
Faster. Head, shoulder, knees and toes, knees Toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. One more time, faster. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
Let's sing even faster.
Okay. Are you tired? เหนื่อยไหม
หนึ่ง
เหนื่อยหรือยังอ่ะเหนื่อยแล้ว โอเค อ่ะจากเพลงที่เราร้องเมื่อกี้นะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ
อวัยวะ
อ่าอวัยวะใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะรู้ไหมว่า ส่วนต่างๆในร่างกายเรา หรืออวัยวะภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ ทราบไหมเอ่ย อ่า นะคะ เราเรียกว่า part of body นะคะ ทีนี้จากเพลงที่หนูร้องมีคำศัพท์อะไรบ้างที่เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกาย
Nose.
บอกได้ไหมคะ มีคำว่า
Nose.
มี head ใช่ไหมคะ อ่ะ head
Shoulder.
shoulder มีอะไรอีกคะ
Knee. Knee.
คะ
Knee.
อะไรนะคะ บอกดังๆครูไม่ได้ยินค่ะ มีคำศัพท์อะไรคะ จากที่หนูร้องอ่ะ มีอะไรบ้าง
Eye.
Eyes ใช่ไหมคะ eyes หนูต้องเติม s นะคะ เพราะว่าตาของเราสองข้างเอาอะไรอีก
Toes.
Shoulders นะคะ อะไรคะ
Toes.
Toes ใช่ไหมคะ อ่า อะไรอีก
Knee.
Knees นะคะ เติม s เหมือนกันนะคะ อะไรอีก
Mouth.
หืม
Mouth.
Mouth mouth นี่มีเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
อันหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องเติม s แล้วก็
Ear. Ear.
ears ใช่ไหมคะ ears โอเค อ่ะ
Nose.
ใช่ไหมคะ
Nose.
อ่ะ nose ใช่ไหมคะ nose แล้วหนูรู้จักคำศัพท์เป็นภาษาไทยไหมว่ามันแปลว่าอะไร
หัว
อ่ะหัวหรือศีรษะใช่ไหมคะ แล้วก็
หัวไหล่
หัวไหล่ครูเติม s นะคะ หัวไหล่สองข้างนะคะ shoulders แล้วก็
ตา
ตา
ตา eyes ตา
เท้า
อ่า toes นะคะ
เออแม่แม่หัวเท้า
toes ที่นี่ก็คือนิ้วเท้าค่ะ
นิ้วเท้า
นิ้วเท้าเราจะใช้คำว่า toes ถ้านิ้วมือเราจะใช้คำว่า fingers นะคะ fingers อ่ะต่อไป
หัวเข่า
อะไรนะคะ
หัวเข่า
อ่าหัวเข่านะคะ นี่สองข้างหัวเข่านะคะ แล้ว ก็
ปาก
ปาก mouth ปากแล้วก็
หู
ears
หู
นะคะ หูใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนรู้จักคำศัพท์ที่นอกเหนือจากนี้อีกไหมคะ
รู้จักค่ะ
คำศัพท์นอกเหนือจากนี้ เดี๋ยวนะคะ นักเรียนดูอย่างเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟัง Head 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 Eyebrow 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 Nose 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 Mouth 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 Neck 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 ครูขออนุญาตถอดแมสนะคะ นักเรียนจะได้ดูว่าเสียงมันออกอย่างไรนะคะ Shoulder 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 Foot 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 เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอ่านตามครูนะคะ พยายามดูเสียงดูว่ามันออกส่วนไหนของอวัยวะในปากเรานะคะ ลิ้นหรือว่าออกเพดาน Head อ่านตามคุณครูค่ะ Head
Head
พร้อมๆกันค่ะ Head
Head
Eyebrow
Eyebrow.
Eyebrow
Eyebrow.
Eyebrow
Eyebrow.
Nose
Nose.
Nose
Nose.
Nose
Nose.
Mouth.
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 Neck.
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 Shoulder.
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 Foot.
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 อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอ่านเองนะคะ อ่านพร้อมๆกัน อ่านพร้อมๆกับครูเลยค่ะ One, two, three. Head, head, head. Eyebrow, eyebrow, eyebrow. Nose, nose, nose. Mouth, mouth, mouth. Neck, neck, neck. Shoulder, shoulder, shoulder. Foot, foot, foot. โอเค very good เก่งมาก เดี๋ยวครูจะสุ่มนะคะ ครูจะสุ่มให้นักเรียนออกมาอ่านนะคะ หรือนักเรียนจะอาสาก็ได้ volunteer ใครจะอาสาก็ได้ค่ะ volunteer อ่ะใครคะเอามาอ่านค่ะอ่ะเอามาอ่านนะคะ โอเค เดี๋ยวลาติฟ้าอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนอ่านตามนะคะ ค่ะ
Head. Head. Eyebrow.
Eyebrow.
Nose.
Nose.
Mouth.
Mouth.
Neck.
Neck.
Shoulder.
Shoulder.
Foot.
Foot. โอเค very good เก่งมากนะคะอ่ะคนต่อไป คนต่อไป volunteer ให้อาสาเลยค่ะ จะได้ไม่รู้สึกว่าถูกบังคับนะคะอ่ะใครก็ได้อ่ะอันนี้
Head.
Head.
Eyebrow.
Eyebrow.
Nose.
Nose.
Mouth.
Mouth.
Neck.
Neck.
Shoulder.
Shoulder.
Foot.
Foot.
อ่ะคนต่อไปค่ะ คนต่อไปเร็ว เร็ว ใครก็ได้ค่ะเร็ว เอาไหมอ่ะเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เอาตบมือให้เพื่อนด้วย
Head.
Head.
Eyebrow.
Eyebrow.
Nose.
Nose.
Mouth.
Mouth.
Neck.
Neck.
Shoulder.
Shoulder.
Foot.
Foot.
ทำต่อไม่ถูก ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะว่าคำศัพท์แต่ละคำนี้แปลว่าอะไร นักเรียนทราบนักเรียนบอกได้เลยนะคะ Head
หัว
อ่าหัวหรือศีรษะใช่ไหมคะ Eyebrow
คิ้ว
เออเก่งมากอ่ามีเพื่อนบอกว่าคิ้วสีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่นะคะ Eyebrow คือคิ้วเลย คือเป็นคำศัพท์ของคิ้วค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นสีนะคะ คือคำศัพท์ของคิ้วเลย ต่อไป nose
จมูก
อ่ะเก่งมาก mouth
ปาก
neck
คอ
shoulder
ไหล่
แล้วก็อันนี้
เท้า
เท้าใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้คุณครูจะดึงคำศัพท์ออกนะคะ แล้วก็จะให้นักเรียนอ่านนะคะครูจะค่อยๆดึงทีละคำทีละคำออกนะคะ อ่านค่ะ
Head. Eyebrow. Nose.
ดังๆค่ะ
Mouth. Neck. Shoulder. Foot.
โอเคเก่งมาก ต่อค่ะ
Head. Eyebrow. Nose. Mouth. Neck. Shoulder. Foot.
ต่อค่ะ
Head. Eyebrow. Nose. Mouth. Neck. Shoulder. Foot.
ต่อเลยค่ะ
Head. Eyebrow. Nose. Mouth. Neck. Shoulder. Foot.
เก่งมาก
Head. Eyebrow. Nose. Mouth. Neck. Shoulder. Foot.
เก่งมาก โอเคค่ะ
Head. Eyebrow. Nose. Mouth. Neck. Shoulder. Foot.
โอเค อ่านทั้งเจ็ดคำเลยค่ะ
Head. Eyebrow. Nose. Mouth. Neck. Shoulder. Foot.
Very good เก่งมากตบมือให้ตัวเองอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะแจก exercise นะคะในงานให้นักเรียนทำดูนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะลงมือทำได้เลยค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ Have you finished?
Yes.
โอเค หลังจากที่นักเรียนทำ exercise เสร็จแล้วนะคะ คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนกลับไปทำด้วยครูจะแจกกระดาษคนละแผ่นนะคะ ให้นักเรียนไปทำวาดภาพเอาภาพวาดวาดภาพร่างกาย ร่างกาย แล้วก็เขียนระบุคำสั่งนะคะว่าชี้ส่วนว่าตรงนี้คืออะไรเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ตรงนี้คืออะไรเขียนเป็นภาษาอังกฤษนี่วาดวาดรูปร่างกายของคนได้ไหมคะอ่าค่อยทำเป็นการบ้านอาทีนี้นะคะ เรามาสรุปนะคะ บทเรียนวันนี้นะคะคำศัพท์อะไรบ้าง เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงในนี้เลยค่ะหนึ่งถึงเจ็ดคำนะคะครูจะบอกให้นักเรียนเขียนนะคะโอเคอ่าให้นักเรียนเขียนคำศัพท์คำว่า neck neck คำที่สอง shoulder คำที่สองค่ะ shoulder คำที่สาม head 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 เสร็จยัง ต่อไปนะคะ mouth mouth Eyebrow คำต่อไปนะคะ Eyebrow ต่อไป foot foot เสร็จยังคะ และคำสุดท้ายนะคะ nose nose อ่ะไหนลองบอกคำศัพท์ที่ครูบอกให้หนูเขียนสิคะคำแรก
Neck.
พร้อมๆกันนะคะคำที่สอง
Shoulder.
คำที่สาม
Head.
ต่อไป
Mouth.
แล้วก็
Eyebrow.
ต่อไป
Foot.
และ the last one.
Nose.
โอเค very good. อ่ะทีนี้นะคะ อย่าลืมการบ้านที่คุณครูให้ไปทำนะคะ เดี๋ยวกระดาษครูแจกให้ค่ะ โอเค วันนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ see you next นะคะ ค่อยเจอกันในคาบต่อไป โอเค thank you.